สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แยมจะมาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำกับข้าวที่เป็นกับข้าวโบราณโบราณนิดนึงก็คือจะทำยำแตงกวายำแตงกวาสูตรโบราณนะ แบบจะเป็นอาหารที่ยายชอบกิน ยายนี่จะชอบทำมาก เดี๋ยววันนี้มาดูนะว่าจะทำยังไงนะ ไม่ใช่ยำแบบเหมือนยำใส่มะนาวน้ำปลาทั่วไปเนาะ เป็นยำแบบโบราณเลยค่ะ ค่ะ ไปติดตามกันเลย อย่างแรกนะ ยำก็จะมาตำกุ้งแห้งก่อนนะ ตำกุ้งแห้งให้ละเอียด ให้ฟูเลย กุ้งแห้ง เพิ่งซื้อมาใหม่ ก็เลยอยากใช้ทำอาหารอะไรที่ใช้กุ้งแห้ง <laughs> กุ้งแห้งกำลังใหม่ๆกำลังหอมๆเนาะ ก็เลยใช้ตำเสร็จก็เมื่อยแขนพอดีอ่ะ ในกุ้งแห้งเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วอ่ะ อ๋อยังไม่ทัน <laughs> ยังไม่ทันละเอียดก็เมื่อยแล้ว แล้วก็ใส่หัวหอม อุ้ยหอมแดง หัวหอมเสร็จแล้ว ขั้นต่อไปเราก็จะมา สับแตงกวากัน แตงกวานี่เราจะใช้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ใช้มีดขนาดกลางๆประมาณนี้ สับ แล้วก็ฝานนะฝาน เหมือนตำแตงอะ แล้วก็มีพริกนะ ใส่พริก ใส่พริก จริงๆถ้าเป็นพริกสีแดงจะดีมาก เพราะว่าทุกอย่างมันจะเป็นสีเขียวเนาะ แต่เราไม่มีแล้วก็ใส่สีเขียว ไม่ต้องไปซื้อ อันนี้ล้างแล้วนะ เรามีสีสันจากกุ้งที่เป็นสีส้มก็โอเคอยู่มั้ง คิดว่าน่าจะโอเคนะ เพราะว่าเยมจะอยู่บ้านเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ถ้าซื้อไว้มันอาจจะเน่าได้เนาะ ก็เลยไม่ซื้อดีกว่า มันจะเสียไปเปล่าๆ ก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้ละกัน แค่นี้พอ มันมีพริกอยู่แล้วแต่เป็นพริกสีเขียว ใส่กุ้งแห้งแบบจุกๆ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอากุ้งแห้งมาโรย กุ้งแห้งอันนี้ตำแบบหยาบๆนะ เพราะว่าปวดแขนแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบแบบละเอียดก็สามารถตำละเอียดได้แล้วก็ตามด้วยหัวหอม หอมแดง แล้วก็ตามด้วยพริก เห็นปะ ถ้ามันเป็นสีแดงนะ มันจะสวยงามมาก แค่นี้เลย แล้วก็การปรุงรสก็คือไม่มีอะไรยุ่งยาก คือการใส่น้ำปลาอย่างเดียว <laughs> อย่างอื่นไม่ได้ใส่เลยนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสูตรโบราณ เขาจะกินแค่เค็มๆ แค่นั้น อ่า น้ำปลานิดหน่อย แค่นี้เลย อุ้ย เพราะว่าความเค็มมันจะมาจากกุ้งแห้งอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องปรุงอะไรมาก ความเค็มจะมาจากกุ้งแห้ง แล้วก็หยอดน้ำปลาไปนิดนิดนิดหน่อยหน่อย เท่านี้ก็เสร็จเลย